สวัสดีครับผมเดียวครับ
สวัสดีครับ ครับผมพีครับยินดีต้อนรับสู่ geartalk ครับ
วันนี้ guitarthai นะครับเอากีตาร์พักคู่นะครับ ก็จริงๆมันคือซีรีส์เดียวกันนั่นแหละ
ใช่เอสบี
นั่นก็คือ
ห้าสิบห้านะครับ
ใช่จาก Eastman นะครับ
แหม
ต้องบอกงี้ก่อนว่า Eastman จริงเนี่ยเป็นเหมือน handcraft
อืม
อืมซึ่งความเป็นจริงเนี่ยน้อยคนที่ที่จะรู้มากเลยนะ คือว่า Eastman เนี่ยจริงๆเราสามารถสั่งงาน custom เขาได้ด้วยนะ
เหรอครับเออน่าสนใจ
เออ คือหมายความว่าเช่น เช่นเอาแบบเดิมเลยเอาแบบว่าถ้าเป็นรุ่นอย่างเงี้ย
อยากได้ อ่า อืม
จะขอปรับอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนปิกอัพ
ใช่สั่งผ่าน dealer หรืออะไรได้
ได้
หรือ
เออ
ต่างๆนานาคือเมลคุยเขายินดีที่จะจัดการให้ได้เลย
อ๋อ
แล้วด้วยราคาที่เขาบอกว่าเขาจะพยายามให้มันเป็น lower price มากที่สุด
อืมราคาจับต้องได้ที่สุด
ใช่นั่นแหละครับ
นะครับ
แต่เป็นงานแบบ handcraft นะ
อ่าอันนี้ก็ถ้าสนใจเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าฟังรีวิวเราเสร็จแล้วสนใจก็ลองไปสอบถามดูได้นะครับ
ทีนี้ ใช่ อืม ทีนี้เรามาว่ากันด้วยเรื่องของซีรีส์นี้กันดีกว่าพี่
อ่ามันคือ เอส บี ห้าสิบห้า นะครับตอนนี้มาสองรุ่นก็คือเป็นของพี่เดียวเป็น
อือฮึ
Single Cut
ใช่เป็น single cut ของพี่เป็น double cut
Double Cut อันนี้ก็หน้าตาเหมือนพวกแบบเอ่อ junior junior ทั้งหลายใช่ไหมครับแล้ว
กีตาร์ในตำนาน อ่าอืมอืมอืมใช่
พี เก้าสิบ ก็วินเทจเลยแหละ
ใช่
เป็นปิกอัพ พี เก้าสิบ ในตำนานหนึ่ง volume หนึ่งโทนเนี่ย
ใช่
คร่าวๆก็จะเหมือนกันสองตัวนี้เหมือนกันทุกอย่างยกเว้นว่าอันนี้เป็น
single cut กับ double cut
double cut อ่านี่ double cut นะ single cut นะครับ
อืม
แล้วก็
สเปคเหมือนกัน
ตอนนี้ อ่าสเปคเหมือนกัน body
ต่างกันนิดนึงที่ว่าตัวผมเป็นอ่าทำ relic นิดหน่อยนะครับ
สี อ่าอันนี้อันนี้ยังไม่ค่อย relic เท่าไหร่
ตัวพีชยังไม่ relic นี่ตัวนี้ relic นิดหน่อย
อ่า ครับ
อืม
สวยงามเนาะก็สเปคเนี่ย
อือฮึ
body เป็น one piece okume mahogany คอเป็น
อือฮึ
one piece okume mahogany
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนเราจะได้ยินคำว่า okume เฉยๆ
ใช่ คือมันมีเหตุมันมีเหตุและผลนะ ก็คือว่า Eastman เป็นเจ้าแรกของโลกเลยที่ว่าเริ่มใช้คำว่า โอคุเมะมาฮอกานี
อืม
อืม
ที่ผ่านมาเราจะเห็นว่ามีโอคุเมะเนี่ยเป็นไม้ที่สายพันธุ์ที่เอามาทดแทนมะฮอกกานีในช่วงหนึ่งที่ผมเข้าใจว่าไซเตสเนี่ยควบคุมสายพันธุ์มะฮอกกานีนะครับแล้วก็จริงๆแล้วมะฮอกกานีถ้าย้อนไปในประวัติศาสตร์กีตาร์เนี่ย
ใช่ใช่ อืม อืมอืม
ก็ใช้กันคือเป็นฮอนดูรัสมะฮอกกานีแต่ถึงจุดหนึ่งมันเริ่มมีการควบคุมใช่ไหมครับเขาก็เริ่มหาสายพันธุ์มะฮอกกานีที่ใกล้เคียงกันมาใช้ก็จะมีโอคุเมะมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงนั้นเข้าใจว่าไซเตสยังควบคุมมะฮอกกานี
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่
ยังจัดการกันไม่เรียบร้อยเลยเลี่ยงชื่อไปก่อนไม่ใช้ไม่ใช้มะฮอกกานีแต่ตอนนี้
อืม ใช่ใช่ถูกต้อง
Eastman จัดการได้แล้วนะครับก็สามารถบอกได้เลยว่ามันคือโอคุเมะมะฮอกกานี
อืม ใช่
นะครับต่อที่ fingerboard เป็น ebony
อือฮึ
วันนี้ช่วงนี้ก็โดนควบคุมเหมือนกันตอนนี้ก็
ใช่เอเบอร์นี่ก็โดนควบคุมแต่ว่ารอดแล้วนะ
อ่ารอดละรอดละก็เลยเอามาใช้ได้นะครับ
อ่า อืม
ปิกอัพเป็น พี เก้าสิบ ห้าสิบ spec ของ Lollar นะครับเป็น Dog Ear พี เก้าสิบ เหมือนหูมา
คือเอาแค่ราคาปิกอัพอย่างเดียวเนี่ย
ก็แพงแล้ว
ก็ก็แพงแล้วลอล่าซึ่งถามว่าเป็นมาตรฐานใหม่ของโลกเลยนะอืม
ใช่ Lollar ใช้กันเยอะถ้าจะถูกยี่ห้อเลยนะครับ แล้วก็หนึ่ง volume หนึ่งโทน แต่ที่พิเศษคือโทนเนี่ยมันเป็น no load tone pot หมายความว่าถ้าเปิดสุดปุ๊บ มันจะตัดโทนทิ้งไปเลยครับ
คือถ้าถ้าถ้าหมุนเนี่ยจะได้ยินเสียงแก๊กหนึ่ง
มันจะมีอ่าความรู้สึกนิดนึงกึกอ่าความหนืดถ้ากึกไปแล้วเนี่ยโทนจะไม่ทำงานเหมือนมีกีตาร์ปิกอัพต่อตรงออก
นิดหนึ่งความกึกหนึ่งนิดหนึ่งอ่าใช่ ใช่ใช่
output ไปเลยแต่ถ้าอยากได้โทนก็แก๊กมันกลับมานิดนึงเดี๋ยวเราลองให้ฟังนะครับ
ใช่ อืม ใช่
มีอะไรอีก
ทีนี้
bridge ครับพี่
ก็
bridge bridge เท่มากเลย
ถ้าเราดูเนี่ย bridge เนี่ยก็คือเรื่องของ bridge เนี่ยนะมันเป็นแบบว่าเขาเรียกว่ารับราวแบบว่าใช่ไหม
compens อ่าอ่า wrap around ใช่ม้วนข้างหลังแล้ว
อ่า
compensate ด้วยสังเกตว่า
ใช่
saddle เนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ตำแหน่งเดียวกัน อันนี้เป็น bridge ของ Faber นะครับ
ใช่ใช่ใช่ เขาแก้เรื่องของ
intonation เนาะ
intonation อะไรบางอย่างตรงนี้แล้วครับเนี่ย
ครับ อ่าแล้วก็ fret เป็น
นี่ก็คือ
Jescar
ก็คือแข็งแรงทนทานแน่นอน
ใช้ของดีจัดเต็มหมดนะครับมาพร้อม
ของดีแน่นอนจัดเต็มมากนะครับ
hard case ด้วย
โอเคก็เดี๋ยวลองไปฟังรายละเอียดของเสียงกันนะครับ
ครับว่าไอไอ
ว่าเป็นยังไง
no load tone pot เนี่ย
นั่นแหละ
มันทำหน้าที่ยังไง
โอเคตอนนี้พีคก็ set up Eastman เอส บี เรียบร้อยเลยเนอะ
ครับผม
ก็ตัวที่พีคถือมันเป็น double cut
Double cut
ตอนนี้พีคก็ต่อตรงเข้า
ต่อตรงเข้า amp เลยนะครับ เดี๋ยวลองเสียง
ต่อเข้า sound card
clean ก่อน ใช่ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวจะลองคือเปิด volume กับโทนสุดหมดเลยก่อนนะครับ จะได้บายพาสโทนทิ้งไปเหมือนเป็น no load tone pot นะครับ แล้วเดี๋ยวจะลดโทนลงมานิดนึงเพื่อให้ฟังว่าไอการที่เรามีโทนกับไม่มีโทนต่างกันยังไง อันนี้คือไม่มีโทนนะครับ เดี๋ยวผมลองลดโทนลงมาเหมือนเปิดให้โทนทำงานนะครับ ต่างชัดไหมครับพี่
ต่างต่าง
อันนี้คือพอเราเปิดเลยแก๊กมันมานิดนึงเนี่ยโทนจะเริ่มทำงานแล้วครับ
คือมันเหมือนต้องต้องให้มัน activate ทีหนึ่งเพื่อที่แบบให้มันเริ่มแบบว่า
ใช่ ทำงาน
อ่าเริ่มต้นโอเค
มันจะมีแก๊กให้เรารู้สึกอยู่นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือเหมือนถ้ามองที่ขีดเนี่ยมันอยู่แถวประมาณเกือบถึงสิบแต่โทนทำงานแล้วนะครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าอยากให้ลอง pitch แบบลดลงมาจากอีกให้แบบเห็นชัดๆเลย
อ่ะ ห้าเลย
อันนี้เหลือห้า
พอเหมือนกีตาร์เหมือนปิกอัพเดียวก็ต้องเล่นที่โทนกับ volume เนาะ
ก็เห็นได้ชัดมากเลยนะว่าเป็นยังไง
ชัดเลยนะครับก็ปิกอัพเดียวก็จะทำได้หลากหลายประมาณหนึ่งด้วยโทนนะครับเดี๋ยวมาลองเสียงแตกกันบ้างนะครับตอนนี้เดี๋ยวจะเปิดทุกอย่างสุดหมดเลยก็จะมีจีเล็กน้อยนะครับตามสไตล์ของปิกอัพที่เป็น
ใช่
พี เก้าสิบ เป็นเรื่องปกตินะครับตอนนี้โทนเปิดสุดโทนก็จะไม่ทำงานนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองเหมือนเดิมนะครับรีโทนลงมานิดนึง นะครับ รู้สึกไหมครับพี่
รู้สึกทีนี้เราลองอีกทีหนึ่งให้มันแบบว่าให้เห็นชัดเลยใช่
ใช่ไหมมัน อ่ะ เอาโทนลงมาอีกอ่ะ
เอาสักห้าเหมือนเดิม
อ่ะลงมาห้านะครับ
อันนี้เห็นชัดเลย
ใช่ไหมทีนี้
นั่นแหละ
ด้วยความที่มันเป็นปิกอัพเดียวเนี่ยพอเสียงแตกเราอาจจะลองลด volume ลงนิดนึงก็ได้ลองเปิดโทนมาสุดทีนี้ลด volume แทนนะครับเดี๋ยวผมลอง volume สุดกับ volume ลดลงนิดนึงให้ดูนะครับ มันกับเสียงแตกเนี่ย volume เดียวเอ่อปิกอัพเดียวแล้วก็ใช้ volume เพื่อสร้างโทนที่หลากหลายได้คล้ายๆกับไอเดียของ single coil นะครับ
ก็รายละเอียดทั้งหมดเนี่ยที่พีทลองไปเนี่ยคือ character เสียงวิธีการใช้งานฟังก์ชันเนี่ยเป็นยังไงนะครับอืม
อืม ครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจอยากลองด้วยตัวเองนะครับพี่
ไปเลยครับที่ Music Acumen นะครับ ตอนนี้ย้ายร้านแล้วด้วยไปอยู่ที่พหลโยธินอืม
อ่าไปอยู่ไหนครับ พหลโยธินนะครับ ก็ลองสอบถามกันดูว่าร้านอยู่ตรงไหนนะครับ
นะครับ ใช่ใช่
แล้วก็อย่างที่บอกนะใครสนใจ custom ก็ลองสอบถามดู
ใช่ อันนี้เจ๋งมากอืม
นะครับ อ่าโอเค ยังไงวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ